สวัสดีครับทุกท่านชาว YouTube สวัสดีครับวันนี้มาดู กูเบมาเอารถไถขึ้นครับ ข้างบ้านผม รถไถปั่นนา จมครับติดลม พื้นที่นาเป็นนาดินทรายครับ ก็เลย ติดลม พอเป็น งานลอกหน้าออกเนาะ น้อง ก็เลยลม เจ้าตัวนี้วางยาไว้ครับ <laughs> ก็เลย เชิญตัวมาลากขึ้น ไขล้อซะหน่อยครับเดี๋ยวตก ตายแล้วครับ ลงน้ำอัดจระบีใหม่แล้ว นี่จระบีตัวสำคัญเลยครับ ไม่ใช่ว่าไปช่วยกันแล้ว ติดด้วยกันนะ <laughs> พี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งด้วยนะครับก๊อบดั้มซิ่งดินด่วน กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชม มีคลิป ใหม่ๆมาลงให้ ไม่มีเวลาว่างครับช่วงนี้ ทำบ้านมึงเสร็จครับนั่น นี่คอกควายผมครับ นู่นอีกหลังหนึ่ง ยังไม่ค่อยมีเวลาไปถ่ายคลิป ให้แต่น้องชายครับถ่ายให้ที่เป็นเสียงแปลกๆเสียงน้องชายครับ โอ้ลงตรงนี้ เกียงไก่ไทยอ่อนครับโอ้ไม่ใช่ครับ เกียงไก่อ่อนนอกครับคนนี้ ทีเด็ดของทีมงานครับ ทีมงานมาลัยขวัญครับ ไอ มา ถ่ายทอดทุกวันก็ไม่ได้เอ่ยชื่อของทีมงานสักทีครับ นี่เป็นทีมงานมาลัยขวัญครับ ของเสียเบียร์ครับ โอ้โห ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ชวนกันมาเล่นน้ำเฉยๆครับ <laughs> เออชวนกันมาเล่นโคลน ยังไม่ได้ออกแรงเลยครับ นี่ครับ ทีมงานมาลัยขวัญครับของเสียเบียร์ ตรงนั้นน่าจะเป็นรอยแมคโครขุดไว้ครับ เออจระบีอย่างดีครับตัวนี้ วันที่หนึ่งตุลารอชมรถเกี่ยวข้าว ไทยเสงครับซุปเปอร์จิ๋ว ซุปเปอร์จิ๋วแม็ก วันที่หนึ่งตุลาผม ของตัวเองครับ จะเอามาลงที่นาตัวเองครับ เดี๋ยวรอชมครับว่าจะสวยไหม ไปแล้วครับ กันแทนาขาดครึ่งไหมครับ เดินเล่นมาครับ นี่เป็นที่ของเสียเบียร์เองครับ ยี่สิบห้าไร่ โกดังเก็บรถครับ นี่ครับพื้นที่ เก็บ ได้ข่าวว่าเสียเบียร์จะออกอีกตัวหนึ่งอยู่ครับ เป็น ตัวเล็กครับตัวนี้สองร้อยน่าจะเป็นร้อยสี่สิบครับเสียเบียร์กำลังจะไปจองอยู่ รอชมครับ กิจการ บอก พอได้ ตัวเดียวไม่ทันครับต้องสองคัน เออ ชอบนักนะโคนนะ นะครับ ขยับได้ลุยต่อครับเกรียงไกร คนขับนี่ได้มาใหม่อีกครับ จ้างเป็นรายวันครับ วันนี้ โอ้ บอกเท่าแก่บอกตัวนี้น่าจะเทพครับคนขับตัวนี้ ยังไม่ได้ไป ดูผลงานสักทีครับ ไม่มีเวลาว่างครับช่วงนี้ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องก๊อบดั้มซิ่ง ดินด่วน หนึ่งตุลาเจอกันครับกับซุปเปอร์จิ๋ว ของไทยเซ็งครับ ไปจองเรียบร้อยแล้ว รับรถหนึ่งตุลาครับ ปีหกสี่นี่นะครับ เรียบร้อยครับ กลับบ้านได้ครับเดินมาครับ เดินนี่ครับเส้นทาง โน่น ที่จอด ปกติ จะลัดมาได้ครับแต่ ตอนนี้ปั่นเรียบร้อยแล้วมาไม่ได้ครับ ลุยต่อครับ ลองของต่อลองของต่อ ลองหางใหม่ครับ บอกให้เอา รถตีใหญ่ เสียเบียร์ไม่รู้ว่าจะเอาหรือเปล่าครับ นาเยอะต้องเอารถตีใหญ่ไปเลยครับ โอ้ผมจะข้ามได้ไหมเนี่ย ติดหลมนะ เดินลำบากครับ แมคโคร เพราะ ช่วงล่างไม่ค่อยดีแล้วครับ ต้องประคับประคองไปครับ ขึ้นง่ายเกินไปพี่น้อง ไม่ได้ดูฉากมันๆ อ๋อสงสัยเท่าแก่สั่ง แต่งตรงนี้ใหม่ครับ ไม่จบสักทีครับตรงนี้น้ำขัง วิ่งดินลำบาก โอบิโก้สองร้อยครับตัวนี้ รอชมไอ้ร้อยสี่สิบครับ โอเคชวนไป จอง อยู่ โคราชอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะว่างไปด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวจะ ไลฟ์ ให้ดูครับ เดี๋ยวจะ ลงคลิปให้ดู จะมีรถให้ดูหรือเปล่า ที่ศูนย์โคราชครับ ฤดูทำนาแล้วครับถึงฤดูทำนาแล้ว หน้าฝนครับไม่ค่อยมีงานแล้ว งานมีครับ แต่วิ่งยาก ก็เลยจอดก่อนรอดูอาการ ให้พื้นแห้งก่อนครับ ต่อครับ ตรงนี้เป็นหนองครับ ทางเข้า ต้องยกระดับให้สูงครับ ยกระดับสูงก็ ใช้ได้ นาเสียเบียร์นี่เยอะนะครับ นู่นครับ คอกรถอยู่ตรงนู้นครับ ยี่สิบห้าไร่ครับ พื้นที่ติดถนนทางเข้าบ้านนะครับ ยี่สิบห้าไร่ แต่ก่อนตรงนี้เป็นสระครับ เป็นสระถึงนู่นครับ สุดป่าหญ้า แล้วถมครับ ผมยังไม่เสร็จเท่าไหร่ครับ เหลือข้างหลังนิดนึง โอ้ เสียงนิ่ม ไปทำอะไรมาก็ไม่รู้ เครื่องนิ่มเลยครับช่วงนี้ เหลือบูท ไอ้ตรงคอครับ ตรงบุ้ง หลวมครับ ถ้าทำจะโอเคเลยครับ บูทตรงนี้ หลวมเยอะไม่ดีครับ แต่คนนี้ ดูแล้วขับนิ่งอยู่ครับใช้ได้อยู่ ยังไม่เคยร่วมงานกันครับ ก๊อบดั้มซิ่งนี่ช่อง น้องใหม่ครับ ยังเปิดยังไม่ถึงปีครับ เพิ่งทำช่องขึ้นมานะครับ นี่ครับ อ่าทำแบบนี้จบแน่ไม่มี น้ำขังแน่นอน ถ้าเล่นแบบนี้ โอ้เสียงรถแปลกดีว่ะ ดีแต่ก่อนครับแต่ก่อน เสียงไม่เงียบครับเดี๋ยวนี้เสียงเงียบ โอ้จนเผาฟ้าเด้อ เสียหายหลายแสนนะ <laughs> เบาได้เบาครับ มองหลังด้วยลูกพี่ ถอยหลังตกสระนะ <laughs> แหมได้จาระบีดีครับเสียงแท็กเงียบเลย <laughs> ไปแล้วครับ ทางพอดีพอดีครับ สี่เมตร ครึ่ง เห็นจะได้ครับตรงนี้ โอ้ไปแล้วครับไม่มีแต่งต่อครับ เปลืองน้ำมันหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ไปก่อนแล้วครับคลิปนี้
เก่งได้ไปพอได้